สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปไหนครับพี่เนี่ย
ชลบุรีครับ
ชลบุรี
<coughs> ถูกต้อง
อะไรครับเนี่ย
ก็วิดีโอครับ
โอ้ถ่ายอะไรพี่
เอาคนรูปหล่อถ่ายไม่ได้เหรอ
หล่ออะไรพี่ผมก็แค่มาตรวจสอบเฉย
เอาเราตรวจสอบอะไรอ่ะ
ขออนุญาตดำเนินขีดนะครับ
อ๋อโอเค เจ้าหน้าที่ชื่ออะไรเนี่ย ไม่เห็นมีชื่อเลยแสดงชื่อด้วยสิ
มีครับมี
แสดงชื่อแสดงชื่อไม่ได้ไม่ได้
ไปไปไป
ไม่เอาแสดงชื่อมา เอ้ยเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรอ่ะไม่แสดงชื่ออ่ะ ตั้งด่านซีซัวไม่ได้นะครับผม อ้าวพี่ ตะกี้เจ้าหน้าที่คนตะกี้ชื่ออะไรอ่ะ
มีอะไรครับพี่
ฮะทำไมเขาไม่แสดงชื่อครับ
อ๋อเป็นอะไรกันเนี่ยพี่มีอะไรนี่
ไม่ผมไม่มีอะไรผมถามว่าทำไมเขาไม่ติดป้ายชื่อดีๆฮะ
อ๋อ ผมจะว่ากล่าวตักเตือนเขาให้อันนี้เขาปล่อยพี่แล้วใช่ไหมเดินทางต่อแล้วใช่ไหม
ไม่ก็คือเขาว่าจะตรวจค้นผมใช่ไหมแล้วตอนนี้ผมถามอ่ะชื่ออยู่ไหน
เดี๋ยวผมแก้ไขให้แล้วกันพี่
เนาะ
เดี๋ยว
โอ้โหเส้นเนี้ยตรวจฉี่ผมทั้งเส้นเลย ผมไม่เข้าใจเลยเพราะอะไรยังไง
ก็
ถามคุยกันตรงๆมันเป็นเพราะอะไร
แต่จุดของผมนี่เป็นจุดสกัดเรื่องความเร็วเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับ
หรออ๋อ
อุบัติเหตุเกิดเยอะเดี๋ยวพี่ลงไปพี่ก็เห็นซาก
หรอ
เมื่อวานนี้เสียชีวิตหนึ่งรายครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้เดี๋ยวบอกน้องเขาติดป้ายชื่ออะไรให้มันดีด้วยนะเนาะถ้ายังไงก็ดูกันด้วยเราเป็นตำรวจใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเคขอบคุณมาก
เอาค่อยๆไปนะพี่นะ
ครับครับ
วันนี้ถนนลื่นนิดนึง